สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำมนต์นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล สัญญาณแทรกอะได้ยินเสียงน้ำมนต์ไหมคะผู้ชม ฮัลโหล ไม่เป็นไรอะ ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล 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 อ้าว เมื่อวานก็ใช้อยู่ดีเลยนะ
เดี๋ยวก่อนครับน้อง ใจเย็น น้องรู้ไหมครับ กสทช เขาให้ปรับจูนคลื่นความถี่ ชาวบ้านเขาทำกันหมดแล้ว ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ สำนักงาน กสทช ได้มีการปรับปรุงมาตรฐานการใช้คลื่นความถี่สำหรับไมโครโฟนไร้สาย ย่านความถี่ UHF จากเดิมที่ความถี่ 794 ถึง 806 เมกะเฮิรตซ์ไปย่านความถี่ที่งานที่ 803 ถึง 806 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น ซึ่งจะส่งผลให้ผู้ใช้ไมโครโฟนไร้สายย่าน UHF รุ่นเก่า อาจต้องปรับจูนคลื่นความถี่ให้เป็นไปตามมาตรฐานใหม่ วิธีสังเกตว่าอุปกรณ์ของท่านต้องปรับคลื่นความถี่หรือไม่มีดังนี้ วิธีที่ 1 สังเกตสติกเกอร์รับรองมาตรฐานของสำนักงาน กสทช ที่อุปกรณ์ ตัวเลขบริเวณที่วงไว้ ภายในภาพ ถ้าเป็นเลข 19 หรือมากกว่า แสดงว่าเป็นไมค์รุ่นใหม่ สามารถใช้ได้ ไม่ต้องปรับจูนคลื่นความถี่ หากเป็นเลข 18 หรือน้อยกว่า แสดงว่าเป็นไมค์รุ่นเก่า อาจต้องปรับจูนคลื่นความถี่ แต่หากไมค์ของท่านไม่มีสติกเกอร์ อาจเป็นไปได้ว่าอุปกรณ์ของท่านใช้คลื่นความถี่อื่น ๆ แบบนี้ไม่ต้องปรับจูนครับ วิธีที่ 2 สังเกตจากคู่มือการใช้งานของไมค์ที่ระบุมากับอุปกรณ์ หรือบางรุ่นอาจมากับกล่องอุปกรณ์ โดยถ้ามีคลื่นความถี่ที่ 803 ถึง 806 เมกะเฮิรตซ์เท่านั้น สามารถใช้งานต่อได้ทันที แต่ถ้ามีความถี่อยู่ที่ 794 ถึง 803 เมกะเฮิรตซ์หรือ 794 ถึง 806 เมกะเฮิรตซ์จะต้องปรับจูนคลื่นความถี่ให้ใช้งานเฉพาะช่วงความถี่ที่กำหนดใหม่เท่านั้น สำหรับใครที่ตรวจสอบแล้วเข้าข่ายต้องปรับจูนความถี่ใหม่ ก็สามารถตรวจสอบได้ที่ระบบค้นหาในเว็บไซต์ของสำนักงาน กสทช ซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการปรับจูนคลื่นความถี่ไมโครโฟนไร้สาย
ปรับจูนขึ้นเรียบร้อย แค่นี้ก็ใช้งานต่อได้ เสียงชัดใสเหมือนเดิม อย่าลืมนะคะ คนที่ใช้ไมค์ไร้สาย ไมค์ลอย ไมค์ bodypack ไมค์ติดกล้อง ไมค์ห้องประชุม ที่ใช้ย่าน UHF อย่าลืมตรวจสอบความเรียบร้อย และปรับจูนคลื่นความถี่ให้อยู่ในช่วง 803 ถึง 806 เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ตามแนวทางที่ตรวจสอบบนเว็บไซต์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม 2564 เพื่อไม่ให้ไมค์ของทุกคนมีสัญญาณรบกวน และใช้งานได้อย่างต่อเนื่องเต็มประสิทธิภาพนะคะ
ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการจูนไมค์ได้ที่ junmai.nbtc.go.th หรือ Call Center 1200 ฟรี